แม้เราจะรู้สึกว่าร่างกายเราปกติดี ไม่ได้มีอาการอะไรผิดปกติ แต่ว่าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันปกติแบบที่เรารู้สึกหรือเปล่า ข้อดีของการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็คือเราสามารถค้นหาโรคได้ไว รักษาได้ไว เพราะฉะนั้นผลการรักษาก็จะดีกว่าการที่เราปล่อยให้กลายเป็นโรคเรื้อรังหลายชนิดแล้วก็ซับซ้อนนะคะ ลองยกตัวอย่างค่ะ เช่นเคสนายกอายุ 60 ปี มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน ความดัน แล้วก็กำลังฟอกไตอยู่ ถ้าเขาย้อนเวลากลับไปได้ตอนที่เขาอายุ 30 ปี แล้วเขามาตรวจสุขภาพประจำปี เขาก็จะตรวจพบว่าเขามีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูง แล้วก็เป็นกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน นายกก็ได้ทำการกลับไปแล้วก็ไปออกกำลังกาย ลดน้ำหนัก แล้วก็คุมอาหาร รวมถึงเขามีการตรวจเลือดเป็นประจำทุกปีเพื่อติดตามผล เมื่อเขาอายุ 60 ปี เขาอาจจะไม่ต้องฟอกไต หรือแม้กระทั่งไม่ได้เป็นเบาหวานและความดันด้วยซ้ำค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากมาตรวจสุขภาพประจำปี อย่าลืมมาปรึกษาหมอที่ Sriphat Wellness Center นะคะ